ออกอยู่ตลอดนะครับเพชรสามารถแทงเข่าซ้ายไปเลยครับฟันศอกขวาร่วงอีกแล้วครับโอ้กรรมการบอก
ผ่านนะครับคู่นี้กำหนดการแข่งขัน 3 ยก มวยหญิงก็ชก 2 นาทีพัก 2 นาทีนะครับมีการเปิดเผยคะแนนทุกยกครับแหมใหญ่ดีเหลือเกินครับเดินต่อยของฮอลลี่ โอ้นี่ติดเครื่องเดินเลยนะแข้งซ้าย
แม่จะเข้าไปนี่ต้องดูดีๆครับของฮอลลี่ แม่ดูแล้ว
คือแหมมวยหญิงแล้วเน้นหมัดเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นนะครับโดยเฉพาะหญิงไทยของเรา
สบายเลยครับฮอลลี่ เข้ามาขี้คอตีฟันศอกขวามาแบบครบชุดครับโอ้โดนศอกแล้วก็ร่วงเลยครับ
โอ้โหนี่ครับโอ้รอดไม่รอดครับระฆังมาหรือยังครับมาเอาบุกหนักครับศอกมาอีกแล้วแล้วแข้งครับอุ้ยกันยังทนได้ครับตามเข้ามาครับเสียบเข่าฟันศอกอีกทีครับย่อลงไปโอ้ยแหม่ระฆังดังพอดีครับคู่แรกของเราครับฮอลลี่เบอร์เนสนะครับกับทางด้านเพชรสามารถครับยกแรกนี่มีไป2นับแล้วนะครับ
เพชรสามารถต้องกลับมาพลิกเกมครับ ต้องหาจุดยูเทิร์นให้รวดเร็วออกอยู่ตลอดนะครับเพชรสามารถแทงเข่าซ้ายไปเลยครับฟันศอกขวาร่วงอีกแล้วครับโอ้กรรมการโบกยุติการชกเลยครับ เรียบร้อย ไปดูไฮไลท์กันเลยครับ เปิดมาปุ๊บนี่โอ้โหแทงเข่าครับแล้วก็ฟันศอกโดนเต็มๆเลยนะครับเพชรสามารถครับ นี่โดนศอกก็น่าจะจุกโดนเข่าน่าจะจุกเลยครับแล้วก็ตามด้วยศอก เดี๋ยวฟันเข้าไปครับเต็มๆขมับ กรรมการก็ดูแล้วนะครับว่าโอ้โหดูอาการแล้วเพชรสามารถนี่โดนมาตั้งแต่ยกที่แล้วแล้วนะครับ พอปล่อยไปนี่ก็อาจจะเกิดอันตรายต่อนักกีฬาได้ก็เลยตัดสินใจ
กฤษครับ มุมแดงครับฮอลลี่โบเนสจากอังกฤษครับก็เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกเพชรสามารถสออุดดี้ยิมไปได้ครับในยก